ครับ สวัสดีครับผมสำหรับ คลิปนี้ก็ มาพ้อกันอีก สำหรับครอบครัวบักหุ่งเหิ่มครับผม ก็มื้อนี้ก็จะเป็นการรีวิวกระเป๋านะครับ ซึ่งกระเป๋านี่ก็จะเป็นกระเป๋าผ้าไหม ที่ ทำเอง นะครับ ได้ ผลิตเพื่อที่จะนำส่งลูกค้า ว่ากระเป๋า ใส่เสื้อผ้าได้ประมาณหนึ่งนะครับ มีสายหนัง ใส่ซิปนะครับ มีทั้งกระเป๋าหน่อยกระเป๋าใหญ่นะครับมาเบิ่งกันว่า มันใส่ได้หลายปานใดนะครับ ความจุก็ ใหญ่พอสมควรนะครับ ใส่เสื้อผ้าได้สองสามชุดนะครับสำหรับ ในบ้านที่จะเดินทางไป ทัศนศึกษาก็ได้นะครับ หรือไปเที่ยวก็ได้ ครับแข็งแรงทนทานนะครับ สายหนัง แล้วก็ สามารถ เปื้อนก็ซักได้รีดได้แน่นะครับ ถ้าเบิ่งกระเป๋าหน่อยอีกอันหนึง กระเป๋าหน่อยก็ เป็นกระเป๋าสะพาย มีสายยาวนะครับ สายพับได้ครับสายพับได้ ตัวนี้เป็นลูกบิดอย่างดี นะครับเปิดออกมีช่อง หลายช่องนะครับสามสี่ช่อง มีช่องใส่เศษเหรียญพร้อมนะครับ มีซิป อย่างดี มาปิดง่าย มื้อนี้ก็สินำไปส่งลูกค้านะครับ ว่าเฮ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ถ้า นัดลูกค้าไว้มื้อนี้นะครับ ก็จะไป นะครับมีอยู่สามสามแบบสามสีสามลาย ผู้ใดสนใจนะครับ ลอง คอมเมนต์ไว้นะครับ มา ถามราคาได้ว่า ราคาประมาณเท่าไหร่ เราจะมีคลิปต่อๆไปอีกครับ ตอนนี้ก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับครอบครัวบักหุ่งเหิ่มนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ